ลองนึกภาพตามนะคะ คุณเดินเข้าไปในห้องหนึ่ง ห้องนั้นไม่มีใครเลย เงียบสงบ แต่วินาทีแรกที่คุณก้าวเข้าไป คุณกลับรู้สึกอุ่นใจ เหมือนถูกโอบกอดด้วยความปลอดภัย บางทีคุณอาจไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมถึงรู้สึกแบบนั้น แต่หัวใจของคุณกำลังบอกว่า ที่นี่น่าอยู่ ในทางกลับกันก็เคยเป็นไหมคะ ที่เราเดินเข้าไปในบางสถานที่ ทั้งที่ตกแต่งสวยงาม เปิดแอร์เย็นสบาย แต่กลับรู้สึกอึดอัด รู้สึกอยากออกมาโดยไม่รู้สาเหตุ หรือบางทีเพียงแค่ได้เจอใครบางคนครั้งแรก เรากลับรู้สึกไว้ใจได้อย่างประหลาด เหมือนเคยรู้จักกันมานาน ขณะที่บางคนแค่สบตาก็ทำให้เรารู้สึกไม่อยากเข้าใกล้ สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยค่ะ แต่มันคือภาษาของพลังงานที่กำลังพูดกับเรา และที่น่าสนใจก็คือ ทุกคนไม่เว้นแม้แต่คุณที่กำลังฟังอยู่นี้ ต่างก็มีความสามารถในการอ่านพลังงานอยู่แล้ว โดยไม่จำเป็นต้องมีญาณพิเศษอะไรเลย เพียงแค่เรารู้จักฟังหัวใจของตัวเองให้มากขึ้น พลังงาน บางทีเราอาจคิดว่ามันเป็นคำที่ฟังอยู่ไกลตัว แต่จริงๆ แล้วมันใกล้มากกว่าที่เราคิดค่ะ ลองนึกถึงอากาศที่เราหายใจเข้าออกทุกวัน เรามองไม่เห็นมัน แต่ถ้าขาดมันแม้เพียงไม่กี่นาที เราก็อยู่ไม่ได้ พลังงานก็เป็นเช่นนั้น มันอาจจะมองไม่เห็นด้วยตา แต่หัวใจของเราสัมผัสได้เสมอ เวลาเราเดินเข้าไปในห้องหนึ่ง พลังงานของห้องนั้นจะบอกเราทันที บางห้องมีความสงบ มีความอบอุ่น เหมือนเราได้พักพิง แต่บางห้องกลับทำให้รู้สึกหนัก เหมือนมีอะไรบางอย่างคอยกดทับ ทั้งที่ห้องเดียวกัน อาจมีโซฟาสวยๆ โต๊ะไม้เงางาม แสงไฟสว่างสดใส แต่ความรู้สึกข้างในกลับไม่สบายใจ นั่นเพราะพลังงานไม่ได้มาจากของตกแต่งเพียงอย่างเดียว แต่มันเกิดจากเรื่องราวที่เคยอยู่ในห้องนั้น ความคิด ความอารมณ์ และแม้แต่ความทรงจำที่คนก่อนหน้าทิ้งไว้ แล้วถ้าเป็นพลังงานของคนล่ะคะ บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องให้ใครบอกชื่อ ไม่ต้องฟังประโยคยาวๆ แค่สบตาก็เหมือนรู้แล้วว่า เขามาแบบไหน เพราะพลังงานของคนถูกส่งผ่านออกมาทุกวินาที ผ่านสายตา ผ่านน้ำเสียง ผ่านท่าทางเล็กๆ แม้แต่ความเงียบก็ยังมีเสียงของพลังงาน คุณเคยเจอไหมคะ คนที่ยืนเฉยๆ แต่บรรยากาศรอบตัวเขากลับทำให้เรารู้สึกอึดอัด หรือบางคนแค่ยิ้มครั้งเดียว โลกทั้งใบเหมือนจะสว่างขึ้นทันที และถ้าเรามองในมิติที่กว้างขึ้น สถานที่เองก็มีพลังงานเป็นของมัน ลองเปรียบเทียบง่ายๆ เวลาเราไปเดินเล่นที่วัดเก่าแก่บนภูเขา กับการเดินในห้างที่เต็มไปด้วยเสียงดนตรีและแสงไฟกระพริบ ความรู้สึกที่รับแตกต่างกันอย่างชัดเจน สถานที่บางแห่งเต็มไปด้วยความสงบ ราวกับดิน น้ำ ลมไฟที่นั่นร่วมกันร้องเพลงเบาๆเพื่อปลอบโยนหัวใจเรา แต่บางแห่งกลับเก็บสะสมเรื่องราว ความเจ็บปวด ความขัดแย้ง จนทำให้ผู้ที่เดินผ่านรู้สึกหน่วงอย่างบอกไม่ถูก นี่คือภาษาของพลังงานค่ะ มันคือสิ่งที่เราไม่ต้องเรียนทฤษฎี ไม่ต้องท่องจำ แต่หัวใจของเรารู้จักมันมาแต่กำเนิด เพียงแค่ในความวุ่นวายของชีวิต เราเผลอลืมที่จะฟังมันเท่านั้นเอง วิธีที่ง่ายที่สุดในการเริ่มต้นอ่านพลังงาน คือการฟังพลังงานของห้องค่ะ ลองหลับตาแล้วนึกภาพตามนะคะ คุณกำลังเดินเข้าไปในห้องหนึ่งที่ไม่เคยเข้าไปมาก่อนเลย ทันทีที่ก้าวเท้าแรกข้ามธรณี หัวใจของคุณจะส่งสัญญาณบางอย่างให้รู้สึกทันที เหมือนเสียงกระซิบที่ไม่ต้องใช้คำพูด แต่คุณรับรู้ได้อย่างชัดเจนว่า ที่นี่ให้ความรู้สึกอย่างไร บางครั้งอาจเป็นความสบาย อบอุ่นเหมือนมีใครโอบกอดไว้ บางครั้งก็อาจรู้สึกหน่วง หนัก เหมือนมีอะไรมากดทับอยู่บนบ่า จนคุณอยากหันหลังกลับออกไปโดยไม่รู้สาเหตุเลยด้วยซ้ำ สิ่งแรกที่อยากชวนคุณลองทำคือฟังความรู้สึกแรกของหัวใจค่ะ เพราะความรู้สึกแรกมักจะเป็นเสียงของพลังงานที่บริสุทธิ์ที่สุด ก่อนที่เหตุผล ความคิดหรือการวิเคราะห์ใด ๆ จะเข้ามาแทรก จากนั้นลองหยุดนิ่งอยู่ในห้องนั้นสักครู่ ค่อยๆ สังเกตสิ่งเล็กๆ ที่บางครั้งเรามองข้ามไป ลองฟังดูสิคะ ความเงียบในห้องนี้เป็นอย่างไร เป็นความเงียบที่สงบ อบอุ่น หรือเป็นความเงียบที่กดดัน จนเหมือนห้องกำลังพูดอะไรบางอย่างกับคุณ อุณหภูมิอากาศล่ะคะ รู้สึกนุ่ม อบอุ่นพอดีเหมือนห่มผ้าบางๆ หรือเย็นจะเยือกเกินไปจนทำให้หัวใจหดตัว มองไปที่แสงไฟ มันเป็นแสงที่อ่อนนุ่ม อบอุ่นเหมือนยามเช้า หรือแข็งกระด้าง สว่างจ้าจนทำให้ดวงตาไม่อยากมอง แม้กระทั่งเสียงเล็กๆจากข้างนอก เสียงรถที่วิ่งผ่าน เสียงลม เสียงนกร้อง มันเข้ามาอย่างน่ารำคาญ หรือกลับกลายเป็นเสียงดนตรีเบาๆที่ทำให้ห้องมีชีวิต แล้วสุดท้ายลองถามหัวใจตัวเองด้วยคำถามง่ายๆว่า ที่นี่ให้ความรู้สึกเหมือนบ้าน หรือเหมือนที่ที่ฉันอยากหนีออกไป คำตอบที่เกิดขึ้นในใจนั่นล่ะค่ะ คือพลังงานของห้องที่คุณกำลังอ่านอยู่ในขณะนั้น เพราะห้องทุกห้องไม่ได้เป็นเพียงที่วางเฟอร์นิเจอร์หรือสิ่งของ แต่ยังเป็นที่บันทึกเรื่องราว อารมณ์ และความทรงจำของผู้ที่เคยใช้ชีวิตอยู่ภายในนั้น บางห้องเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ความรักและความอบอุ่น จนพลังงานยังคงอบอวลอยู่ แม้ผู้คนจะจากไปนานแล้ว ในขณะที่บางห้องเต็มไปด้วยความเศร้า ความโกรธหรือความโดดเดี่ยว ซึ่งยังคงฝังแน่นอยู่ในผนัง ในพื้นและในอากาศ และนั่นล่ะค่ะ คือเหตุผลว่าทำไมบางห้องถึงโอบเราไว้ตั้งแต่แรกพบ ในขณะที่บางห้องกลับผลักเราออกมาโดยไม่พูดสักคำ ทีนี้เรามาลองฟังพลังงานของคนกันบ้างค่ะ จริงๆ แล้วเราทุกคนต่างอ่านพลังงานของกันและกันอยู่เสมอ แค่เราอาจไม่เคยเรียกมันว่าการอ่านพลังงานเท่านั้นเอง ลองนึกถึงเวลาที่คุณเจอใครบางคนครั้งแรก บางทีเขายังไม่ได้พูดอะไรด้วยซ้ำ แต่หัวใจก็เหมือนบอกเราทันทีว่า คนนี้ไว้ใจได้ หรือควรถอยห่างออกมา เพราะพลังงานของคนส่งออกมาตลอดเวลา ผ่านทั้งน้ำเสียง แววตา และแม้กระทั่งความรู้สึกที่ยังไม่ได้พูดออกมาเลยด้วยซ้ำ เวลามีใครสักคนพูดกับเรา อย่าฟังเพียงแค่คำพูด แต่ลองฟังด้วยหัวใจค่ะ บางครั้งเขาอาจพูดว่า ฉันสบายดี แต่หัวใจของเรากลับรับรู้ได้ทันทีว่าไม่จริง เพราะน้ำเสียงมีพลังงานของมันเอง มันบอกเรื่องราวที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังได้มากกว่าคำพูดนับร้อย จากนั้นลองมองเข้าไปในแววตาของเขา ดวงตาเปรียบเสมือนหน้าต่างที่พลังงานภายในไหลออกมาอย่างไม่อาจปิดบัง บางคนดวงตาเปล่งประกาย อ่อนโยน เต็มไปด้วยความจริงใจ แม้เขาจะไม่พูดอะไรมาก เราก็สัมผัสได้ถึงความอบอุ่นที่แผ่ออกมา แต่บางคนแม้จะยิ้มกว้าง แต่สายตากลับว่างเปล่า เหมือนพลังงานของเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้จริงๆ เรารับรู้ได้ทันทีว่ามีบางอย่างไม่สอดคล้องกัน และสุดท้ายอย่าลืมฟังร่างกายของเราเองค่ะ เพราะร่างกายมักจะเป็นเข็มทิศที่ซื่อสัตย์ที่สุด เวลาคุณอยู่ใกล้ใครสักคน ลองเช็คความรู้สึกในกายดู คุณรู้สึกเบา โล่ง สบาย เหมือนได้หายใจเต็มปอด หรือกลับรู้สึกหนัก อึดอัด เหมือนอยากถอยห่างออกมาโดยไม่รู้ตัว นี่ล่ะค่ะ คือภาษาของพลังงานคน มันไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เขาพูด แต่มันอยู่ในสิ่งที่เรารู้สึก เพราะหัวใจของเรามักพูดความจริงเสมอ ถ้าเราเพียงแค่เปิดใจฟังมัน แล้วถ้าเป็นสถานที่ล่ะคะ ทุกสถานที่บนโลกใบนี้ ต่างก็มีพลังงานเป็นของตัวเอง เพราะสถานที่คือผลรวมของธรรมชาติ เรื่องราว และความทรงจำที่ถูกสะสมไว้ผ่านกาลเวลา ลองนึกภาพตามนะคะ คุณเดินเข้าไปในวัดโบราณที่มีกำแพงหินเก่าแก่โอบล้อม แสงแดดอุ่นๆ ลอดผ่านกิ่งไม้ใหญ่เป็นลำสีทอง เสียงลมพัดใบไม้แผ่วเบา เหมือนเสียงกระซิบที่ปลอบโยนหัวใจ ทันทีที่ก้าวเท้าเข้าไป หัวใจของคุณก็ค่อยๆ สงบลง โดยไม่ต้องมีใครบอกเลยว่า ที่นี่ควรเงียบ เพราะพลังงานที่สถานที่นั้นเก็บสะสมไว้กำลังสื่อสารกับคุณอย่างอ่อนโยน เป็นพลังงานของความศรัทธา ความสงบ และการภาวนาที่ยังคงอยู่แม้เวลาจะผ่านไปหลายร้อยปี แต่ถ้าลองเปลี่ยนบรรยากาศ คุณก้าวเข้าไปในห้างสรรพสินค้าที่เต็มไปด้วยแสงไฟสว่างจ้า เสียงโฆษณาแข่งกับเสียงดนตรี เสียงฝีเท้าผู้คนเดินพลุกพล่านไม่หยุด ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจย่อมแตกต่างออกไปทันที บางคนอาจรู้สึกตื่นเต้น มีชีวิตชีวา แต่บางคนกลับรู้สึกวุ่นวาย กระสับกระส่าย เหมือนหัวใจหายใจไม่ทัน นี่แหละค่ะ สิ่งที่เราเรียกว่า พลังงานสถานที่ สิ่งที่อยากชวนคุณลองทำง่ายๆ เวลาที่คุณไปที่ไหนก็ตาม คือหยุดอยู่กับตัวเองสักครู่ หายใจเข้าออกลึกๆ อย่างอ่อนโยน แล้วฟังดูว่า หัวใจของคุณกำลังเปลี่ยนไปอย่างไร คุณสงบขึ้นหรือกระสับกระส่าย คุณรู้สึกว่าร่างกายอยากหยุดอยู่ต่อ หรืออยากรีบเดินจากไป คำตอบที่เกิดขึ้นจะบอกคุณเสมอว่า พลังงานของสถานที่นั้นสอดคล้องกับพลังงานของคุณหรือไม่ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ฉันอยากเล่าเรื่องเล็กๆ ให้ฟังค่ะ มีผู้หญิงคนหนึ่งตัดสินใจย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่ เธอตื่นเต้นมาก เพราะนี่คือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ บ้านหลังนี้กว้างขวาง สวยงาม ตกแต่งครบครัน ทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบไปหมด ใครมองก็ต้องบอกว่าเป็นบ้านในฝัน แต่พอเวลาผ่านไป ความรู้สึกของเธอกลับเปลี่ยนไปอย่างน่าประหลาด กลางคืน เธอนอนหลับไม่สนิท มักสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก กลางวันก็รู้สึกไม่สดชื่น ร่างกายอ่อนล้า ทั้งๆที่ไม่ได้ทำอะไรหนักหนา ยิ่งนานวัน ความรู้สึกอึดอัด เหมือนมีบางสิ่งคอยกดทับหัวใจก็ยิ่งชัดเจนขึ้น ตอนแรก เธอพยายามบอกตัวเองว่า คงคิดไปเอง หรืออาจยังไม่ชินกับบ้านใหม่ แต่ในใจลึกๆ ก็ยังมีคำถามที่หาคำตอบไม่ได้ จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอได้รู้ความจริงว่า บ้านหลังนี้เคยเป็นของครอบครัวหนึ่ง ครอบครัวที่เต็มไปด้วยปัญหาและความขัดแย้ง มีการทะเลาะกันบ่อยๆ มีบาดแผลและความไม่เข้าใจที่สะสมมานานหลายปี และพลังงานเหล่านั้นไม่ได้หายไปไหนเลยค่ะ มันถูกบันทึกเอาไว้ในกำแพง ในพื้นไม้ ในอากาศที่เธอหายใจอยู่ทุกวัน ทันทีที่เธอรู้ความจริง ทุกอย่างก็เชื่อมโยงกันอย่างพอดี ความรู้สึกอึดอัดที่ไม่อาจอธิบายได้ แท้จริงแล้วก็คือการที่หัวใจของเธอกำลังอ่านพลังงานของบ้านหลังนั้นอยู่นั่นเอง นี่แหละค่ะ คือพลังงานของสถานที่ มันไม่จำเป็นต้องมองเห็นด้วยตา แต่หัวใจสัมผัสมันได้เสมอ อีกเรื่องหนึ่งค่ะ เคยมีใครบ้างไหม ที่คุณเพิ่งเจอใครสักคนครั้งแรก แต่หัวใจกลับบอกเราทันทีว่า เหมือนเราเคยรู้จักกันมาก่อน แค่คุยกันไม่กี่ประโยค กลับรู้สึกเหมือนสนิทใจกันมานานแสนนาน เหมือนเจอเพื่อนเก่า เพียงแต่เราไม่รู้ว่ามาจากที่ไหนและเมื่อไหร่ ในทางกลับกัน บางคนเราอาจคุยด้วยเป็นปีๆทำกิจกรรมร่วมกันมากมาย แต่ลึกๆในใจ เราก็ยังรู้สึกว่ามีกำแพงบางอย่างที่ไม่เคยข้ามไปได้เลย นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่พลังงานบอกเราอีกครั้ง เมื่อพลังงานของสองคนสอดคล้องกัน เหมือนคลื่นวิทยุที่ถูกปรับมาอยู่บนความถี่เดียวกัน ความรู้สึกของการรู้จักกันอยู่แล้ว ก็จะเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ แม้ว่าในชีวิตจริง นี่อาจจะเป็นครั้งแรกที่เราเพิ่งเจอกันก็ตาม และอย่าลืมนะคะ เรื่องเล่านี้ไม่ใช่สิ่งลึกลับเกินไปเลย แต่มันคือธรรมชาติของพลังงานที่กำลังเชื่อมโยงเราเข้าหากันอยู่เสมอ เพียงแค่เรายอมรับและเปิดใจฟังเท่านั้นเอง เมื่อเราพอจะรู้แล้วว่า พลังงานส่งผลกับชีวิตอย่างไร คำถามก็คือ แล้วเราจะปรับพลังงานให้ดีขึ้นได้อย่างไรบ้าง จริงๆ แล้วมันไม่ซับซ้อนเลยค่ะ เพราะทุกอย่างเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ รอบตัวเรานี่เอง ลองเริ่มจากห้องที่เราอยู่ก่อนก็ได้ค่ะ เพราะห้องคือพื้นที่ที่เก็บพลังงานของเราทุกๆวัน และพลังงานของห้องก็จะย้อนกลับมาส่งผลกับใจเราทุกวันเหมือนกัน ถ้าอยากให้ห้องมีพลังงานสดใหม่ วิธีง่ายที่สุดก็คือ เปิดหน้าต่างค่ะ ให้อากาศใหม่ๆ ไหลเข้ามาแทนที่อากาศเก่าที่ค้างอยู่ คุณอาจลองวางดอกไม้สดเล็กๆ ไว้มุมห้อง หรือจุดเทียนหอมเบาๆ ให้แสงและกลิ่นสร้างความอบอุ่น เพียงเท่านี้บรรยากาศในห้องก็เปลี่ยนได้ทันที และที่สำคัญคือ หัวใจของคุณเองก็จะเปลี่ยนตามด้วยค่ะ ถัดมาคือพลังงานของคนค่ะ เราทุกคนต่างก็เป็นแหล่งกำเนิดพลังงานที่เคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา ดังนั้น ถ้าเราอยากส่งต่อพลังงานที่ดีให้กับคนรอบข้าง สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ ดูแลพลังงานของตัวเองก่อน เพราะถ้าใจเรายังสับสน ว้าวุ่น หรือเต็มไปด้วยความกลัว พลังงานเหล่านี้ก็จะถูกส่งออกไปโดยที่เราไม่รู้ตัว แต่ในทางกลับกัน ถ้าใจของเราเต็มไปด้วยความรัก ความเมตตาและความจริงใจ มันก็จะเปล่งประกายออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ โดยที่เราไม่ต้องพยายามเลยค่ะ เหมือนกับแสงของเทียนเล่มหนึ่ง เมื่อถูกจุดขึ้น มันสามารถส่งต่อเปลวไฟให้เทียนอีกหลายเล่มได้ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ไม่ว่าเราจะส่งต่อไฟให้กี่เล่ม แสงของต้นเทียนเล่มแรกก็ยังคงสว่างอยู่เหมือนเดิม พลังงานของหัวใจก็เป็นแบบนั้นเลยค่ะ ยิ่งเราแบ่งปัน ยิ่งเราให้ มันไม่ได้ทำให้เราน้อยลง แต่กลับทำให้โลกสว่างขึ้นไปพร้อมกัน และสุดท้ายก็คือพลังงานของสถานที่ค่ะ บางครั้งเราจำเป็นต้องอยู่ในที่ที่พลังงานไม่ค่อยดีนัก เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งรอบตัวได้เสมอไป แต่สิ่งที่เราทำได้เสมอ คือการใส่ความตั้งใจลงไป ก่อนที่คุณจะก้าวเข้าไปในที่ใดก็ตาม ลองตั้งเจตนาเบาๆในใจว่า ฉันขอให้พื้นที่นี้เต็มไปด้วยความสงบ ความรัก และความปลอดภัย คุณอาจเลือกสวดมนต์สั้นๆ อธิษฐานเงียบๆ หรือเพียงแค่ส่งความคิดที่ดีออกไปจากใจ เพราะความตั้งใจเล็กๆของเรา มีพลังมากกว่าที่คิดค่ะ แม้คุณอาจมองไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงในทันที แต่บรรยากาศของสถานที่นั้นจะค่อยๆ ขยับตามเจตนาของคุณ เหมือนหินก้อนเล็กที่ถูกหย่อนลงในน้ำ แต่ทำให้เกิดคลื่นวงกว้างออกไปเรื่อยๆ นี่คือสิ่งเล็กๆ ง่ายๆ ที่ทุกคนทำได้ทันทีค่ะ บางครั้งไม่ใช่การเปลี่ยนโลกภายนอกหรอกที่สำคัญ แต่คือการเปลี่ยนวิธีที่เราส่งพลังงานออกไปยังโลกใบนี้ และเมื่อเราทำเช่นนั้น โลกก็จะสะท้อนพลังงานแบบเดียวกันกลับคืนมาให้เราเสมอ ทั้งหมดที่เราได้เรียนรู้เรื่องพลังงานของห้อง ของคน หรือของสถานที่ จริงๆ แล้วจุดสำคัญไม่ได้อยู่ที่ว่า ใครดี ใครไม่ดี หรือที่ไหนน่าอยู่ ที่ไหนควรหลีกเลี่ยงหรอกค่ะ เพราะการอ่านพลังงานไม่ได้มีไว้เพื่อตัดสิน แต่เพื่อเข้าใจ เมื่อเราเริ่มเข้าใจพลังงานของสิ่งรอบตัว เราจะค่อยๆ มองเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ ว่าโลกภายนอก แท้จริงแล้วเป็นเพียงกระจกสะท้อนโลกภายในของเราเอง ถ้าใจเรายังเต็มไปด้วยความวุ่นวาย แม้เราจะอยู่ในห้องที่เงียบสงบที่สุด ก็ยังรู้สึกอึดอัดอยู่ดี แต่ถ้าใจเรามีความสงบอยู่ภายใน แม้ต้องอยู่ในสถานที่ที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย เราก็ยังสามารถยืนอยู่ได้อย่างมั่นคง หากเราอยากอยู่ในห้องที่สงบ เราต้องเรียนรู้ที่จะสงบจากข้างในก่อน หากเราอยากพบเจอผู้คนที่จริงใจ เราก็ต้องซื่อสัตย์และจริงใจกับหัวใจของตัวเองก่อนเช่นกัน เพราะสุดท้ายแล้ว พลังงานทั้งหมดที่เราพบเจอในโลกภายนอก ก็เป็นเพียงบทเรียนที่จักรวาลใช้สะท้อนให้เราได้มองเห็นภายในของตัวเราเอง และนี่แหละค่ะ คือก้าวเล็กๆของการตื่นรู้ การตื่นขึ้นมาเห็นว่า พลังงานที่แท้จริงไม่ได้อยู่เพียงรอบตัวเรา แต่มันอยู่ในตัวเราเองมาตลอด สุดท้ายนี้ เรื่องพลังงานไม่ใช่สิ่งซับซ้อน ไม่ใช่เวทมนต์หรือความลึกลับไกลตัว แต่มันคือความจริงง่ายๆ ที่เราได้สัมผัสในทุกลมหายใจ เป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเราและอยู่ในตัวเราด้วย ทุกครั้งที่คุณเปิดหน้าต่างให้อากาศใหม่เข้ามา ทุกครั้งที่คุณยิ้มให้ใครด้วยความจริงใจ ทุกครั้งที่คุณเลือกความสงบแทนความวุ่นวาย คุณกำลังสร้างพลังงานใหม่ที่งดงามขึ้นมาเสมอ จำไว้นะคะ โลกภายนอกอาจไม่เปลี่ยนทันที แต่พลังงานในใจคุณสามารถเปลี่ยนได้เสมอ และเมื่อใจคุณเปลี่ยน โลกทั้งใบก็จะค่อยๆ สะท้อนสิ่งนั้นกลับมา ขอให้ทุกลมหายใจของคุณเต็มไปด้วยพลังงานที่สว่าง อบอุ่น และอ่อนโยน และถ้าคุณเคยมีประสบการณ์อ่านพลังงานของห้อง ของคน หรือสถานที่ เล่าไว้ในคอมเมนต์หน่อยนะคะ อยากรู้ว่าคุณสัมผัสพลังงานแบบไหนกันบ้าง